รายวิชา ระบบสารสนเทศเพื่อการบริหาร ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการความรู้ การจัดการความรู้ ตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ในมาตรา 11 กำหนดว่า ส่วนราชการมีหน้าที่พัฒนาความรู้ในส่วนราชการ เพื่อให้มีลักษณะเป็นองค์การแห่งการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ โดยต้องรับรู้ข้อมูลข่าวสาร และสามารถประมวลผลความรู้ในด้านต่างๆ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติราชการได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว และเหมาะสมกับสถานการณ์ วิจารณ์พาณิชย์ 2546 กล่าวว่า การจัดการความรู้หมายถึง กระบวนการที่ดำเนินการร่วมกัน โดยผู้ปฏิบัติงานในองค์กร หรือหน่วยงานย่อยขององค์กร เพื่อสร้างและใช้ความรู้ในการทำงาน ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ดีขึ้นกว่าเดิม โดยมีเป้าหมายพัฒนางานและคน โดยใช้ความรู้และการจัดการความรู้เป็นเครื่องมือ สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ 2546 ให้ความหมายของการจัดการความรู้ว่า เป็นการรวบรวมองค์ความรู้ที่มีอยู่ในองค์กร ซึ่งกระจัดกระจายอยู่ในตัวบุคคลหรือเอกสาร มาพัฒนาให้เป็นระบบ เพื่อให้ทุกคนในองค์กรสามารถเข้าถึงความรู้และพัฒนาตนเองให้เป็นผู้รู้ จึงอาจกล่าวได้ว่าการจัดการความรู้ หมายถึง กระบวนการอย่างเป็นระบบในการสรรหา คัดเลือก รวบรวม จัดระบบ สร้าง และจัดเก็บความรู้ ในลักษณะที่เป็นแหล่งความรู้ที่ทุกคนในองค์กรสามารถเข้าถึงได้โดยง่าย และแบ่งปันความรู้กันได้อย่างเหมาะสม เพื่อที่จะพัฒนาตนเอง และมีความสามารถในการนำเอาความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่องานของตน ซึ่งจะมีผลต่อการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันขององค์กร โดยทั่วไปการจัดการความรู้จะต้องมีการตั้งเป้าหมายหลักขององค์กร และมีกระบวนการในการดำเนินการจัดการความรู้อยู่ 6 ขั้นตอนหลัก ได้แก่ 1. การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม หรือ Behavior Management สร้างวัฒนธรรมที่เอื้อต่อการแลกเปลี่ยนและแบ่งปันความรู้ซึ่งการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม จะต้องได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหาร และความร่วมมือจากบุคลากรในทุกระดับ 2. การสื่อสาร หรือ Communication องค์กรต้องมีการวางแผนการสื่อสารอย่างเป็นระบบ ต่อเนื่อง และสม่ำเสมอ โดยคำนึงถึงเนื้อหา กลุ่มเป้าหมาย รวมถึงช่องทางในการสื่อสาร 3. กระบวนการและเครื่องมือ หรือ Process and Tools มีกระบวนการและเครื่องมือที่เหมาะสม และเอื้อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในองค์กร 4. เรียนรู้ หรือ Learning เป็นการเตรียมความพร้อม สร้างความเข้าใจ เพื่อให้บุคลากรตระหนักถึงความสำคัญในการจัดการความรู้ รวมถึงจัดฝึกอบรมที่เหมาะสมให้กับบุคลากร 5. การวัดผล หรือ Measurements เลือกการวัดผลเพื่อให้ทราบถึงสถานะ ความคืบหน้า และผลที่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังหรือไม่อย่างไร ซึ่งจะช่วยให้องค์กรสามารถทบทวนและปรับปรุงกระบวนการต่างๆ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการจัดการความรู้ 6. การยกย่องชมเชยและให้รางวัล หรือ Recognition and Reward มีการยกย่องชมเชย และระบบการให้รางวัล เพื่อจูงใจให้บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรม ขั้นตอนหลักทั้ง 6 ประการนี้อาจถูกปรับเปลี่ยน เพิ่ม หรือลดขั้นตอนในกระบวนการลงได้ ขึ้นอยู่กับบริบทของหน่วยงานที่นำเอาการจัดการความรู้ไปใช้งาน นอกจากนี้สิ่งที่มีความสำคัญต่อการจัดการความรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เทคโนโลยีสารสนเทศ ที่จะช่วยทำให้ความรู้สามารถถูกส่งผ่านอย่างลื่นไหล ทั้งภายในและภายนอกขององค์กร ประเภทของความรู้ ความรู้สามารถจำแนกได้ออกเป็น2ลักษณะคือ ความรู้ที่ชัดแจ้ง หรือ explicit knowledge มีความเป็นนามธรรม สามารถรวบรวมจัดเก็บไว้ได้ด้วยวิธีต่างๆ และความรู้ที่เป็นนัย หรือ tacit knowledge คือความรู้ที่อยู่ในตัวของบุคคล เป็นประสบการณ์ส่วนบุคคล ยากต่อการรวบรวมและจัดเก็บไว้ได้อย่างเป็นรูปธรรม 1. ความรู้ที่ชัดแจ้ง หรือ explicit knowledge เป็นความรู้ที่สามารถรวบรวมจัดเก็บไว้ได้ โดยสามารถจัดเก็บได้ในทั้งรูปแบบสารสนเทศ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ และไฮเปอร์มีเดีย ที่สามารถเรียกใช้ได้ทันทีผ่านฐานข้อมูลจากระบบเครือข่ายองค์กร 2. ความรู้ที่เป็นนัย หรือ tacit knowledge เป็นความรู้ที่ไม่สามารถรวบรวมและจัดเก็บไว้ได้อย่างเป็นรูปธรรม เป็นความรู้ที่อยู่ในตัวของบุคคล ซึ่งบุคคลอาจไม่ได้ตระหนักรู้ถึงความรู้เหล่านั้น ความรู้เหล่านี้เป็นประสบการณ์ ความชำนาญ ทักษะ พรสวรรค์ หรือสัญชาตญาณของแต่ละบุคคลในการทำความเข้าใจในสิ่งต่างๆ จากวงจรการจัดการความรู้จะเห็นได้ว่า ความรู้ทั้งสองประเภทนี้ ในบางครั้งจะเปลี่ยนสถานภาพ สลับปรับเปลี่ยนไปตลอดเวลา บางครั้งความรู้ที่เป็นนัยก็สามารถถูกถ่ายทอดออกมาเป็นความรู้แบบชัดแจ้ง ด้วยการถ่ายทอดประสบการณ์ และบางครั้งเมื่อบุคคลศึกษาความรู้แบบชัดแจ้ง แล้วนำไปฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ ก็สามารถเปลี่ยนความรู้ไปเป็นแบบความรู้ที่เป็นนัยได้เช่นเดียวกัน หน้าที่ของเทคโนโลยีสารสนเทศ ถูกนำเข้ามาเพื่อสนับสนุนให้เกิดการไหลเวียนของความรู้ได้มากยิ่งขึ้น กลยุทธ์ในการจัดการความรู้ การนำกระบวนการจัดการความรู้มาใช้ในการพัฒนาองค์กร นับได้ว่าเป็นศาสตร์และศิลป์ทางด้านการจัดการองค์กร ซึ่ง มาควอต 1996 นำเสนอกลยุทธ์ในการนำกระบวนการจัดการความรู้มาดำเนินงานในองค์กรให้ประสบความสำเร็จ 10 ประการได้แก่ 1. การสร้างความคาดหวังว่าบุคลากรทุกคนจะรับผิดชอบต่อการเก็บสะสมและการถ่ายทอดความรู้ บุคลากรควรตระหนักถึงความรู้ที่จะเป็นประโยชน์ต่อองค์กร โดยต้องสามารถเชื่อมโยงความรู้เหล่านั้นเข้าด้วยกัน ซึ่งอาจจะบรรจุอยู่ในช่องทางที่เป็นทางการ หรือไม่เป็นทางการก็ได้ 2. การเปลี่ยนแปลงองค์ความรู้จากภายนอกที่เกี่ยวข้องกับองค์กรอย่างเป็นระบบ กลยุทธ์นี้เป็นการมองหาทรัพยากรที่จะเป็นข้อมูลข่าวสารให้กับองค์กรได้ ซึ่งอาจรวมถึงการศึกษาภารกิจ หรือเปรียบเทียบภารกิจต่างๆกับองค์กรอื่น 3. การจัดการเรียนรู้เพื่อนำความรู้มาแบ่งปันภายในองค์กร เช่น การจัดสัมมนา หรือจัดให้มีเวที ซึ่งนำลูกค้า คู่ค้า ผู้เชี่ยวชาญภายนอก หรือกลุ่มต่างๆภายในองค์กรมาแลกเปลี่ยน แบ่งปันความคิด และการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน 4. การพัฒนาแนวทางต่างๆของความคิด และการเรียนรู้ที่สร้างสรรค์ จินตนาการของบุคคลให้มีความสำคัญมากกว่าสารสนเทศ ดังนั้นการทำให้เกิดความรู้ใหม่ๆ จึงจำเป็นต้องจัดให้มีกิจกรรม เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ จินตนาการ และความกล้าเสี่ยง เพื่อส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ที่หลากหลายให้รวมเป็นหนึ่งเดียว 5. การส่งเสริมและให้รางวัลกับนวัตกรรมและการประดิษฐ์คิดค้น เพื่อความอยู่รอดขององค์กร ต้องสร้างสรรค์วิธีการใหม่ๆ ในการนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการต่อเนื่อง โดยเปิดโอกาสและสร้างแรงจูงใจให้บุคลากรได้ทดลอง และเรียนรู้จากผลที่เกิดขึ้น ทั้งในรูปแบบของความสำเร็จและความล้มเหลว 6. การฝึกบุคลากร ด้านการเก็บสะสม และการสืบค้นความรู้ องค์กรต้องฝึกให้บุคลากรเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการติดต่อกับศูนย์กลางของความรู้ รวมทั้งการเข้าถึงข้อมูลที่จำเป็นจากแหล่งความรู้ต่างๆด้วย 7. การส่งเสริมทีมงานแบบผสมผสาน และการหมุนเวียนไปสู่การถ่ายทอดความรู้ข้ามพรมแดนอย่างสูงสุด วิธีที่มีประสิทธิภาพในการถ่ายทอดองค์ความรู้ในองค์กร คือ การถ่ายทอดไปสู่บุคคล หรือทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางด้านเทคนิค ด้านความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ประโยชน์ของทีมงานแบบผสมผสาน และการหมุนเวียนงาน เปรียบได้กับความสดใหม่ของวิธีการ และการรับรู้ของสมาชิก เพื่อเป็นมุมมองใหม่เกี่ยวกับการจัดการปัญหาในการปฏิบัติงาน 8. การพัฒนาพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับคุณค่าและความจำเป็นในการเรียนรู้ขององค์กร สิ่งที่พึงระวังคือ ปริมาณข้อมูลที่มีมากเกินไป องค์กรต้องกำหนดว่าข้อมูลใดใช้ได้ ข้อใดใช้ไม่ได้ นอกจากนี้ องค์กรควรจัดโครงสร้างระบบคลังเก็บความรู้ เพื่อให้ผู้ใช้สามารถค้นหาข้อมูลข่าวสารได้ในเวลาอันรวดเร็ว และควรปรับปรุงให้มีความทันสมัยถูกต้อง และเที่ยงตรงเสมอ 9. การสร้างกลไกต่างๆ เพื่อการรวบรวมและเก็บสะสมการเรียนรู้ คุณค่าของการเรียนรู้ที่ได้มาจากความสำเร็จและความล้มเหลว ซึ่งเกี่ยวข้องทั้งบุคคล กลุ่มงาน และองค์กร ต้องจับต้องการเรียนรู้เหล่านี้ให้ได้ ตลอดจนสร้างวิธีการที่หลากหลายทั้งเชิงบวกและลบ เพื่อก่อให้เกิดการเรียนรู้ 10. การถ่ายทอดการเรียนรู้ไปสู่การปฏิบัติงาน องค์กรสามารถทำได้โดยรวมขั้นตอนที่เฉพาะเจาะจงจากผู้บริหาร ผู้มีส่วนร่วม และผู้ฝึกอบรม ซึ่งอาจแทรกลงในหลักสูตรการฝึกอบรม เพื่อเป็นแนวทางสำหรับสิ่งที่คาดหวังว่าจะให้เกิดขึ้น